นำพี่น้องท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของชุมชนคนอีสานกับเรื่องราวเรื่องเล่า ความเป็นมาของท้องถิ่น ตั้งแต่มีการตั้งบ้านจนพัฒนาขึ้นเป็นชุมชนเศรษฐกิจของท้องที่ มีอีกหลายหม่องหลายบอนครับ หลายหมู่บ้านนำกัน ที่ใบบุญชาแนล ยังบ่ได้นำเสนอสู่พี่สู่น้อง ลางเทื่อก็คิดบ่ออกซอกบ่พ้อ หากว่าพี่น้องคิดว่าชุมชนหมู่บ้านใดเป็นชุมชนใหญ่ เป็นชุมชนเก่าแก่มีความเจริญโดดเด่น กะสะกิดเข้ามาบอกกันได้ในคอมเมนต์เด้อครับ ใบบุญชาแนลก็สิไปซอกค้น เพื่อบันทึกเรื่องเล่าไว้ นำเสนอสู่พี่สู่น้องผู้เพิ่นสนใจ ในความเป็นไปเป็นมาของชุมชนอีสานเฮานะครับ คลิปนี้นำพี่น้อง มาเลาะซองยองยามทางอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมอีกคำรบหนึ่งครับ บ้านข่าหรือตำบลข่า กะ เป็นอีกหมู่บ้าน ที่กำลังมีการพัฒนายกระดับขึ้นมาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอศรีสงคราม เป็นชุมชนเก่าแก่เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ครับ มาครับพี่น้องมาเข้าไปเลาะ แล้วกะฟังความเป็นไปเป็นมาของชุมชนเพิ่นนำกันครับ บ้านข่าหรือว่าตำบลข่า เชื้อสายผู้ที่มาตั้งหมู่บ้าน ในยุคแรกๆตอนแรกๆ เพิ่นก็มาจากพุ่นล่ะครับทางเมืองปุงลิงฝากฝั่งของประเทศลาว ครั้งแรกก็อพยพเข้ามาอยู่ ที่บ้านสามผงแล้วก็ได้เรียกกลุ่มของตนเองว่ากลุ่มไทย่อ การตั้งหมู่บ้านสร้างหมู่บ้านก็อยู่ได้บ่โดนจักเท่าใดครับ ก็มี เหตุร้ายเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือไข่ป่าเหตุให้ ประชาชนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากก็เลยพากันย้าย ข้ามลำน้ำสงคราม มาอยู่ทางด้านทิศใต้มีการนำโดยนายปุ่มฟืน เพิ่นก็ได้พาชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยครับเดินทางออกมาประมาณแปดกิโลเมตรก็ได้เห็นหมู่บ้านห่างแห่งหนึ่งซึ่งในอดีตก็เป็นบ้านของพวกข่าหรือว่าพวกขอมจังได้ตัดสินใจตั้งบ้านเฮือนอยู่หม่องนี้เมื่อปีมะโรง จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เอิ้นหมู่บ้านแห่งนี้ว่าบ้านข่า ขั้นอยู่ต่อมาเห็นว่าชื่อบ่เหมาะสม เพิ่นก็จังได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบ้านข่า เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เพราะว่าในบริเวณแถวนี้มีต้นข่าเป็นจำนวนมากมายก่ายกองครับ บ้านข่าพื้นที่ส่วนใหญ่กะเป็นที่ราบลุ่มนะครับ ในเขตของตำบลกะ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้าหก ตารางกิโลเมตรคิดเป็นไร่ก็ได้ เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ซึ่งก็มีพื้นที่ ติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตของตำบลสามผงอำเภอศรีสงคราม ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ตำบลเหล่าพัฒนาอำเภอนาหว้า ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลทาบอสงครามอำเภอศรีสงคราม ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับท้องที่ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ในหมู่บ้านของเขตตำบลบ้านข่าก็มีอยู่นำกันสิบสามหมู่บ้านครับ คือบ้านข่าหมู่ที่หนึ่งบ้านข่าหมู่ที่สอง บ้านขามเปียใหญ่หมู่ที่สามบ้านขามเปียน้อยหมู่ที่สี่ บ้านดอนมงคลหมู่ที่ห้าบ้านดงหนองบัวหมู่ที่หก บ้านนั่น บ้านนั่งหนองยาวหมู่ที่เจ็ดบ้านท่าโขง หมู่ที่แปด บ้านข่าหมู่ที่เก้า บ้านข่าหมู่ที่สิบ บ้านขามเปียใหญ่หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านข่าหมู่ที่สิบสองบ้านขามเปียน้อยหมู่ที่สิบสาม ในเขตตำบลมีพ่อกำนันนิกรคำใบครับเป็นกำนันปกครอง นอกจากนี้บ้านข่าแห่งนี้ ก็ยังเป็นถิ่นกำเนิดของอริยสงฆ์ผู้มากล้นด้วยเมตตาบารมี เป็นที่พึ่งพาอาศัยของพี่น้องในชุมชนและกะผู้คนทั่วไปจากทุกสารทิศล่ะครับ ขั้นเอ่ยนามของหลวงปู่ตื้อ อาจลธัมโม พี่น้องสายบุญสายธรรมกะสิ สาธุขึ้นมาทันทีแหละครับ หลวงปู่ตื้อ เพิ่นกะเป็นพระมหาเถระฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่น เดิมนั่นเพิ่นกะบวช ใน สังกัดมหานิกายเพิ่นเป็นสหธรรม กับหลวงปู่แหวนสุจินโนพุ่นล่ะ ได้เที่ยวออกธุดงค์ไปนำกันเป็นเวลาโดนครับ หลวงปู่ตื้อเพิ่นกะเป็นผู้มีอุปนิสัยเว้าจาตรงไปตรงมามีปฏิภาณไหวพริบเป็นยอดได้ชื่อว่าเป็นพระผู้มีอภิญญามีฤทธิ์อีกรูปหนึ่งเป็นที่รักของเทวดาและกะผู้คนทั่วไป เมื่อครั้งที่เพิ่นยังบ่ชราภาพเพิ่นกะมักออกธุดงค์ไปพุ่นละครับทางภาคเหนือ ภายหลังญาติโยมทาง นครพนม ก็ได้ นิมนต์เพิ่นกลับมาจำพรรษาที่บ้านเกิด แล้วเพิ่นก็ได้มรณภาพ ลงอยู่ที่บ้านเกิดของเพิ่นนี่แหละครับ ในอริยบทนั่งเทศนาบนธรรมาสน์ หากว่าท่านผู้ชมได้แวะเวียนมายังบ้านข่าก็อย่าลืมเข้าไปกราบไปชม แม้ว่าองค์หลวงปู่สิละสังขารไปแล้วก็ยังมี พิพิธภัณฑ์ให้เฮาได้ เข้าไปดูชมได้ไปกราบไหว้น้อมรำลึกนึกถึง พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้อกะ อยู่ที่วัดอรัญญวิเวก บ้านข่าหมู่ที่หนึ่งครับ อยู่ในเขต หมู่บ้านนี่ละ ซึ่งเพิ่นได้มีการก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยแรงแห่งศรัทธาขององค์หลวงปู่ พี่น้องประชาชนลูกศิษย์ลูกหาก็จึงได้ร่วมกันจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับชีวะอัตประวัติของหลวงปู่ แล้วก็ยังเป็นสถานที่จัดเก็บรวบรวมอัฐบริขาร และก็ยัง ใส่เป็นอาคารฝึกอบรมกรรมฐานของพุทธบริษัทภายในก็สิมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งจำลองขององค์หลวงปู่ตื้อ แล้วก็เครื่องอัฐบริขาร นะครับให้พี่น้องได้ เข้ามาเบิ่งมาชมมากราบมาไหว้น้อมรำลึกนึกถึงนะครับ ได้นำพี่น้องมาเลาะชุมชนเศรษฐกิจใหม่บ้านข่าอำเภอศรีสงครามแล้ว ก็สิพังพายต่อละครับหาเลาะชุมชนใหม่ เอามาบอกมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อโชคดีมีสุขทุกท่านครับ